หนิงปณิตาไม่ขอคอนเฟิร์มสถานะอั้มเจนนี่ เรียกได้ว่ายังคงเป็นที่จับตามองในโลกโซเชียลสำหรับความสัมพันธ์ของอั้มอธิชาติกับเจนนี่เทียนโพธิ์สุวรรณหลังถูกจับโยงว่าเป็นมือที่3ทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างนัทมีเรียและอั้มอธิชาติต้องจบลง ล่าสุดทั้งอั้มอธิชาติและเจนนี่เทียนโพธิ์สุวรรณได้ออกงานเดียวกัน แต่ทั้งคู่ไม่ได้มีการให้สัมภาษณ์กับสื่อแต่อย่างใด ซึ่งหนิงปณิตาหนึ่งในผู้ร่วมทีมร่วมงานออกมาเปิดใจถึงเรื่องนี้ว่า ในรายการเราไม่ค่อยคุยเรื่องส่วนตัวกันเลย เพราะว่าแต่ละคนทำงานกันหนักมาก ถ้าในมุมมองของหนิง หนิงมองว่าไม่มีอะไรหรอกค่ะ คือทุกคนก็แหย่เล่นกันสนุกสนุก ซึ่งทั้งอั้มและเจนนี่เขาก็สนิทกันตั้งแต่ตอนเล่นละครด้วยกันที่ช่องน้อยสีแล้ว และดูเหมือนหนิงกับกุ๊บกิ๊บก็จะสนิทกันอยู่สองคน เขาสองคนก็ดูสนิทกัน แต่จริงๆแล้วถ้าถามทั้งสี่คน ความสนิทก็เท่าๆกัน จะให้หนิงคอนเฟิร์มแทนใคร ตัวหนิงไม่มีอะไรกับใครทั้งนั้นค่ะ แล้วหนิงก็ไม่ได้ถามเรื่องส่วนตัวของใครเลย แค่คิดจะแข่งแล้วจัดการปัญหาชีวิตส่วนตัวของตัวเอง มันก็เหนื่อยแล้ว นั่นคือบทสัมภาษณ์ของหนิงปณิตาค่ะ เมื่อทั้งคู่ออกงานด้วยกันแต่เจนนี่และอั้มอธิชาติไม่ขอสัมภาษณ์ส่วนตัวกับสื่อใดๆทั้งสิ้นค่ะ
ศัตรูที่แท้จริงของรายการเนี่ยก็คือ
เพื่อนอย่าพูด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 
ดีนะ
อ่ะยังไงนะยังไงนะ
ศัตรูที่แท้จริงในรายการ
อย่าอย่าอย่า
เดี๋ยว
ก็คือ
ขอให้เกียรติด็อกเตอร์หน่อย
พิธีกร
ให้เกียรติให้เกียรติให้เกียรติด็อกเตอร์นิดนึง
ให้เกียรติด็อกเตอร์หน่อยด็อกเตอร์ช่วยพูดหน่อยขอให้เกียรติ
เบาๆเล็บเราอ่ะเบาๆเล็บ
เราเบานิดนึงเรานะ
แค่จะพูด
เรา
โอ้โอ้โอ้ใจเย็น
เอ้ยใจเย็นนะ
โอ้ยร้อนจัง
ศัตรูที่แท้จริงคือ